สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปข่าวสารต่างๆในเกม LINE Rangers นะครับอ่าก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะอ่าที่มาดูกันในไลฟ์ครับเพจทางการเมื่อวานนะครับโอ้โหสนุกเลยทีเดียวนะแล้วก็ได้ buff ดวงนะเปิดกาชานะใครยังไม่ได้ดูนะครับก็แนะนำว่าไปดูไลฟ์ย้อนหลังแบบเต็มๆผมว่าสนุกหมดเลยนะคือผมไปดูย้อนหลังเนี่ยผมว่าสนุกแบบตั้งแต่เริ่มจนจบเลยนะครับอ่าส่วนคลิปที่ช่องเนี่ยก็ตัดมาเป็นสองคลิปนะในส่วนของการเปิดกาชานะครับแล้วก็เล่น พี วี พี คือ จี เอ็ม น้องหมีอ่ะโหดมากครับเอา ไอ ดี สามของผมไปตีนะแล้วก็ผมเปิดได้นะครับแล้วก็ปั้น max นะตัวสลิดเสด็จไฟฟ้านะครับแล้วก็นำมาเล่นโอ้โหบอกเลยว่าอย่างโหดเลยทีเดียวอ่ะใครยังไม่ดูนะครับไปดูคลิปที่ช่องผมนะตัดเป็นสองส่วนนะครับหรือไปดูเต็มๆนะที่เพจ LINE Rangers ทางการนะครับคือทุกครั้งที่ได้ไปเนี่ยอ่าผมได้รับเชิญไปเป็นครั้งที่สามแล้วอ่าก่อนโควิดได้ไปสองรอบอันนี้เผื่อเพื่อนๆบางคนเพิ่งมาติดตามใหม่ๆนะครับได้ไปละสองรอบนะพอมีโควิดปุ๊บเนี่ยออฟฟิศเขาปิดยาวเลยนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงใหม่หมดเลยพอได้ไปครั้งนี้เนี่ยเหมือนแบบบรรยากาศใหม่กว่าเดิมคือทุกครั้งที่ผมได้ไปเนี่ยเหมือนได้รับการฮีลนะคือแบบว่ามีความสุขนะครับทั้งบรรยากาศนะครับแล้วก็สตูดิโอนะครับแล้วก็ทีมงานทีมงานต้อนรับเป็นอย่างดีนะการทำงานก็แน่นอนบันเทิงทุกรอบครับโอ้โหบอกเลยว่าสนุกตั้งแต่เริ่มจนจบอันนี้ต้องไปดูนะเดี๋ยวอีกรอบนึงผมจะได้รับเชิญไปอีกรอบนึงนะเป็นปลายเดือนนี้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโคโรโบแล้วทุกครั้งที่ได้ไปผมได้ข้อมูลข่าวสารดีๆตลอดนะเดี๋ยวไว้ค่อยอ่าทำคลิปเล่าสู่กันฟังนะครับส่วนเรื่องโคโรโบเนี่ยอ่ารอบนี้อาจจะใบ้น้อยแล้วก็ใบ้ช้าเพราะว่าผมได้รับเชิญไปตรงนู้นนะพอดีแต่จริงๆข้อมูลผมได้มาหมดแล้วนะเดี๋ยวรอดูก่อนว่าอาจะทำคลิป spoil ได้เล็กๆน้อยๆก่อนไหมนะก่อนที่จะไปคุยกันในรายการอีกครั้งนะอันนั้นห้ามพลาดเลยนะสำหรับคนที่อยากติดตามเรื่องโคโรโบนะครับอ่ะส่วนคลิปนี้เอาตรงนี้ก่อนเลยครับเป็นเรื่องของกิจกรรมครบรอบแปดปีครึ่งนะครับคือกิจกรรมมันเยอะมากๆนะคือเดือนนี้บอกเลยครับว่ามันจำเป็นจะต้องเข้ามาเล่นในหลายๆส่วนนะแต่ว่าอ่าบางส่วนเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ต้องทำก็ได้อ่าแต่บางส่วนเนี่ยช่วยกันทำก็ดีกับบางส่วนคือต้องทำถึงจะได้รับรางวัลนะครับเดี๋ยวมาไล่ดูกันเลยนะว่าเราควรจะต้องทำอะไรบ้างอย่างแรกเลยครับอ่าตามรูปนี้ครับไปที่เพจ Line Ranger ทางการนะครับแล้วก็ดูที่โพสต์ปักหมุดนะครับอ่ามันจะมีอ่าอ่านไปเรื่อยๆนะมันจะมีคำว่าเข้าร่วมกิจกรรมที่นี่ก็คือเป็นลิงก์อ่ากดลิงก์มาเสร็จปุ๊บอ่าจะมาเป็นหน้านี้ อ่าแล้วก็ไล่ดูกันไปเลยนะทีละจุดเลยนะครับ อ่ะอย่างแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของ กาชาครบรอบแปดปีครึ่งคือที่ผ่านมาเนี่ยไอตั๋วเนี่ยตั๋วกาชาเนี่ยเราเปิดเปิดไปส่งๆอ่ะอ่าได้ก็เก็บไปตัวดีก็เก็บไว้ใช้นะครับตัวไม่ดีก็ย่อยทิ้งเอาเป็นคริสตัลนะแต่รอบนี้นะครับบอกเลยว่ามันทำให้กิจกรรมทุกส่วนเนี่ยสำคัญเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีนะครับอ่าการเปิดตู้กาชาหนึ่งครั้งอ่ะหนึ่งครั้งก็คือสิบใบนะครับก็เหมือนเป็น checkpoint ไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายไปสุดที่หินปลุกพลังนะครับยี่สิบครั้งก็คือสองร้อยใบ ผมยังไม่ได้คำนวณนะว่าถ้าเกิดเล่นทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่แต่คิดว่าน่าจะเกินนะคิดว่าตัวเกมไม่ใจร้ายนะน่าจะได้เยอะนะครับเพราะว่ากิจกรรมบางส่วนเนี่ยอ่าก็จะมีกิจกรรมไทยนะครับอ่าของไทยเราก็น่าจะได้เยอะกว่าต่างชาตินิดนึงอ่ะแต่ว่าตรงนี้นะสำคัญนะอย่างที่บอกถ้าเล่นกิจกรรมครบอ่าได้ไวนะครับตรงเนี้ย checkpoint เราก็จะได้ไวนะครับเพราะว่าตั๋วได้ไวก็มาเปิดใช่ไหมอ่าเราก็จะได้ตรงนี้ครับก็ไปให้ถึงนะหินปลุกพลังนะครับอ่าส่วนวิธีการรับตั๋วเนี่ยคือช่องทางเยอะแยะมากมายก็ลองกดไปนะอ่าเข้าไปที่ลิงก์ครับอ่ะต่อมาครับ อีเวนต์โหวต Ranger นะครับอ่ะตรงนี้มีคนหน้าไมค์หลังไมค์มาเยอะอยู่เหมือนกัน คือบางคนเนี่ยไปติ๊กนะครับเอาประกาศออกอ่ะ pop-up เนี่ยก็หายไปนะ คือไปดูที่ประกาศในเกมก็ได้สำหรับคนที่ติ๊ก pop-up ออกไปแล้วนะครับอ่าประกาศในเกมนะครับอ่าประกาศในเกมเนี่ยมันจะอยู่ในหัวข้อนะครับ Ranger ที่จะได้อัปเกรดเก้าดาวตัวต่อไปนะ แล้วมันจะมีตรงลิงก์คือจะเขียนว่าที่นี่คำว่าที่นี่เนี่ยตรงนั้นจะเป็นลิงก์อ่ะกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเด้งโหวตขึ้นมานะครับต้องโหวตผ่านในเกมนะครับอ่ะพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือเขาให้ระบุ ไอ ดี เกมอ่าอันนี้คือบางคนผู้เล่นเก่ายังงงๆอยู่เลยนะ ไอ ดี เกมไม่ใช่ ไอ ดี ไลน์ นะครับตรงนี้สำคัญนะเพราะว่าตั๋วกาชาสิบใบเป็นรางวัลด้วยนะมีผลนะอ่า ไอ ดี เกมครับไปที่ตั้งค่านะครับกดที่ข้อมูลของฉันนะครับกดคัดลอกมันจะมีตัวเลข ไอ ดี เกมคือจริงๆเข้าเกมมาตอนแรกน่ะมันจะอยู่มุมด้านซ้ายสุดอ่าแต่ว่าเอาชัวร์เนี่ยไปกดตั้งค่าดีกว่าแล้วก็ Copy มาแปะในลิงก์ครับอ่ะส่วนจะโหวตเลือกตัวไหนเดี๋ยวผมค่อยแยกคลิปทำแล้วกันนะอ่ะตรงนี้บางคนอาจจะโหวตไปเรียบร้อยแล้วผมเอาจริงนะผมเดาใจ น่าจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อว่าน่าจะเลือกตัวนี้อ่าบางคนอาจจะไม่ได้เลือกตามชอบนะบางคนอาจจะเลือกตามการใช้งานซึ่งผมก็มองว่าถ้าเลือกตามใช้งานเนี่ยก็ตัวนี้ด้วยอ่าเดี๋ยวไว้ค่อยมีคลิปว่ากันอีกทีนะครับ อ่าต่อมานะ อ่าดาวเคราะห์พิเศษครบรอบแปดปีครึ่งก็คือด่านขนนกใหญ่นั่นเองอันนี้ผมได้บอกไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วมียังไงก็มีนะครับคือเป็นเดือนที่อาจจะรีด่านก็ได้ไม่รีด่านก็ได้นะรีด่านก็คือใช้ห้า ruby นะครับคือด่านมันมาเป็นเลขคู่ใช่ไหมที่ได้ขนนกนะสอง สี่ หกนะก็วันละสิบห้า ruby คือถ้าเกิดลงทุนสมมุติว่าเป็นคนที่ต้องการใช้ขนนกเยอะอ่าหรือว่าเตรียมมาใช้ขนนกเนี่ยไปเล่นด่านวิ่งอ่าเพื่อเอาเกียร์นะครับลุ้นติด top ร้อยเนี่ยอ่าอย่างผม ไอ ดี หลักเนี่ยขึ้นมาเป็นหมื่นละนะครับแป๊บเดียวนะครับอ่าของผมรีด่านแต่ ไอ ดี รองผมจะไม่ได้รีนะอ่าเก็บไว้ก่อนนะครับคือตรงนี้เนี่ยพอเข้าไปเล่นนะครับอ่ามันก็จะเป็น อ่ามีมีภารกิจรายวันด้วยนะครับภารกิจรายวันด้วยนะครับแล้วก็อ่าอันนี้จะเป็นกิจกรรมรวมนะครับหนึ่งล้านครั้งอันนี้เราได้กันแล้วแต่ตัวเกมแจกมาแล้วนะขนนกแปดร้อยห้าสิบชิ้นนะครับส่วนห้าล้านครั้งผมว่าถึงอ่ะคือส่วนใหญ่จะรีด่านกันนะครับอันเนี้ยผมมองว่าไม่ต้องซีเรียสก็ได้เพราะว่า น่าจะถึงแหละแปด แปดล้านห้าน่าจะถึงสบายๆนะเพราะว่าขนนกใหญ่เล่นกันหมดแน่นอนยิ่งบน top top เนี่ยเขารีด่านกันหมดแน่นอนนะฉะนั้นเล่นกันซ้ำๆแน่นอนนะครับอ่าก็แนะนำว่ารีเฉพาะด่านขนนกอ่าเพราะด่านเหรียญก็อาจจะไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะอันนี้แล้วแต่นะอ่าบางคนอาจจะรีหรือไม่รีครับสายฟรีสายไม่ฟรีรีได้หมดนะอ่าก็อยู่ที่การวางแผนเก็บสะสม ruby นะครับ อันต่อมาครับในส่วนของ Stage Event ก็คือด่านวิ่งนั่นเองอ่ะด่านวิ่งคือตรงเนี้ยผมปวดหัวอยู่เหมือนกันนะคือมันต้องเข้ามาเล่นนะครับอ่าแต่ตอนเนี้ย ด้วยนะครับใน อ่าการย่อยอ่าย่อย Ranger ย่อยเกียร์นะย่อยวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมันสูงสุดได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นฉะนั้นเนี่ยทีเดียวเคลียร์ได้หมดเลยนะอ่ะก็ไม่ค่อยมีปัญหามากนักนะตัวเกมอัปเดตมารอบนี้ผมว่ามีส่วนดีๆค่อนข้างจะเยอะนะครับ อ่าฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ด่านวิ่งมันก็เป็นภารกิจรายวันนะครับอ่าแล้วก็ภารกิจพิเศษเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็คือต้องไปไล่เก็บเรื่อยๆนะครับ อ่ะต่อมานะโบนัส login พิเศษอ่ะที่เราเรียกว่าตาราง login พิเศษนะครับคือเราเห็นละช่วงหลังเนี่ยจะมีแต่ตั๋วอย่างเดียวละฉะนั้นตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยท้ายคลิปเรื่องที่คนถามเข้ามาเยอะนะครับเราเบื้องต้นจะเป็นแบบนี้ไปก่อนเป็นตั๋วไปก่อนนะก็ตามตามรูปนี้เลยนะครับวันไหนถึงวันไหนนะก็ต้อง login มารับกันนะครับคือจริงๆภาพรวมผมว่ามันเยอะมากนะ น่าจะเกินสองร้อยใบแน่ๆแต่ไม่รู้ว่าเกินมาเท่าไหร่ อ่ะต่อมาครับ อ่าภารกิจประจำวันอ่ะตรงเนี้ยน้องๆถามมาเยอะนะครับคือเขาเขียนว่าบอร์ดฉลอง แปดจุดห้า ปีนะครับก็คือไอ slate นี่แหละ slate ไฟฟ้าของตัวอาซารี่นะอ่าเรียกบอร์ดก็ได้นะครับมันคือการเก็บภารกิจรายวันนั่นเองอ่ะที่เราเข้ามาเล่นนะตรงนี้สำคัญมากนะครับเดือนนี้สามสิบวันนะสามสิบวันเนี่ยโอกาสพลาดได้ค่อนข้างจะน้อยนะครับคือเราต้องเก็บภารกิจรายวันไปจนสุดนะสุดก็คือยี่สิบห้าวันนะครับต้องเล่นติดกันเลยเก็บภารกิจรายวันให้ครบยี่สิบห้าวันมันจะไปสุดที่ตั๋ว reset ความสามารถเก้าดาวนะครับก็คือตั๋วปลุกพลังอันนี้ตัวเกมแจกน้อยมากๆแล้วยังไม่มีขายด้วยไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะมีการนำมาน่าจะมีนะผมว่าอนาคตน่าจะนำมาอยู่ในร้านค้ากิลคิดว่าตัวนี้น่าจะอยู่ในร้านค้ากิลคิดว่าไม่น่าจะถึงขั้นทำขายอ่าแต่ว่าตอนนี้ตัวเกมแจกค่อนข้างจะน้อยนะครับกบเก้าดาวอยู่ในนี้ยี่สิบสามวันเท่านั้นค่อนข้างจะสำคัญนะ คืออ่ะมีคนจะถามตรงนี้เยอะนะครับว่าผมมี ไอ ดี เยอะเนี่ยใช้เวลาเล่นยังไงโดยปกติอ่าถ้าเกิดเป็นแบบทั่วๆไปเนี่ยผมเข้ามาเล่นรายวันนะเพื่อที่จะต้องการเก็บอ่าแต้ม point อ่าไปเอาใน pass ใช่ไหมเอาจริงๆเนี่ยหนึ่ง ไอ ดี ผมเนี่ยใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีนะครับยกเว้นว่าเป็นปลายสัปดาห์ต้องเล่น พี วี พี อันนี้จะนานเพราะว่าผมเล่นเองทุก ไอ ดี นะครับ พี วี พี เนี่ยอ่านอกนั้นเนี่ยคือด้วยผมมือถือสี่เครื่องเปิดเดียวรวดเดียวนะผมมีสิบ ไอ ดี เก้า ไอ ดี หลักกับหนึ่ง ไอ ดี ลึกลับนะครับก็ เล่นวนไปสามรอบอ่าบางอย่างมันกดทิ้งเอาไว้ก็ได้นะครับบางอย่างเนี่ยเข้าไปปุ๊บแล้วยอมแพ้ออกไปเลยอย่างเช่น พี วี พี เนี่ยต้นสัปดาห์ผมทำแบบนี้นะไม่เล่นนะเข้าไปปุ๊บยอมแพ้ออกตลอดเลยนะครับก็ไม่ไม่ได้ใช้เวลาเยอะแต่เดือนนี้ต้องเยอะแล้วเพราะว่าแบบโอ้โหค่อนข้างจะต้องเล่นหลายอย่างนะยิ่งเป็นวันที่มี Guild War ด้วยนะเออฉะนั้นนะครับตรงนี้ก็เข้ามาเล่นนะอดทนนิดนึงของแจกเยอะนะครับของใหญ่ด้วยนะอ่าโดยเฉพาะกบเก้าดาวนะครับ อันต่อมานะแคมเปญกิลครับก็คือเหมือนเป็นภารกิจรายวันนี่แหละก็คือเข้าไปตี guild raid อ่ะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะเผื่อบางคนเล่นกันใหม่ๆยังไม่มีกิลนะครับส่วนกิลผมยังไม่ได้รับนะมีคนขอเข้ามาเยอะมากมีคนบอกว่าต้องเสียตังค์เท่าไหร่ไม่มีครับผมรับฟรีหมดเลยครับคืออยู่ที่ว่าดูคลิปหรือเปล่าว่าผมจะรับตอนไหนเงื่อนไขเป็นยังไงเออแค่นั้นเองครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รับเพราะว่าจำนวนคนยังถือว่ามันยังเพียงพออยู่อ่าฉะนั้นก็ยังไม่ได้รับเพิ่มเติมนะครับก็มีกิลอื่นเยอะๆนะเยอะแยะมากมายครับเดี๋ยวมาปักหมุดกันอ่ามาแปะกันนะกิลนะที่อยากรับสมาชิกเพิ่มนะครับหรือแปะ ไอ ดี อะไรก็จัดตามเลยนะครับเพราะว่าตรงกันมีกิลเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะอ่าตรงนี้ก็นิดหนึ่งนะครับอ่ะต่อมาครับ แคมเปญ เอส เอ็น เอส นะครับก็คือ Social Network Service นะอันนี้เป็นการแชร์รวมหมดทุกประเทศนะครับอ่าก็ทั้งอ่า Facebook Twitter ของบ้านเราจะเป็น Facebook นะอ่าตรงนี้ต้องแชร์นะครับตรงนี้เนี่ยโอ้โห ห้าพัน ครั้งถึงไหมน่าจะถึงนะทุกครั้งก็ถึงนะอ่าแต่ว่าเวลาเนี่ยมันถึงแค่วันที่สิบเอ็ดนะครับฉะนั้นตรงนี้ระวังดีๆนะกลัวจะไม่ถึงอ่ะแต่ว่าตั๋วก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่อ่าไม่เป็นไรตรงนี้พลาดไปนิดนึงไม่เป็นไรมั้งแต่คิดว่าน่าจะถึงนะอันนี้เป็นกิจกรรมรวมนะครับก็ทั่วทุกประเทศนะครับ อ่ะต่อมาครับ Fan Art Contest อ่าอันนี้ก็ได้บอกไปในไลฟ์เมื่อวานแล้วนะครับก็คือใครก็ได้อ่าน้องๆนะคือเกมเนี้ยเอาจริงๆนะ fan art เนี่ยตั้งแต่เริ่มเล่นมาถึงปัจจุบันเนี่ยจะมีอยู่ตลอดครับอาจจะมีการจัดเองวาดส่งเองอะไรประมาณนี้นะน้องๆวาดกันมาได้เลยนะไม่จำกัดเพศไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเทคนิคนะจะใช้มือวาดดินสอปากกาเมจิกสีน้ำสีไม้ใช้คอมพิวเตอร์ใช้โปรแกรมได้หมดเลยนะเพราะว่าเขาจะมีกติกาของเขาว่าอาจจะโหวตกันยังไงทีมงานอะไรยังไงนะใครใช้ฝีมือเยอะมากที่สุดแล้วก็โดนใจทีมงานมากที่สุดก็น่าจะได้รับคะแนนโหวตอันนี้เป็นกิจกรรมนอกเกมนะซึ่งเป็นอีเวนต์คนไทยเท่านั้นอ่าเป็นการของงบประมาณมาเองนะก็คือทีมงานควักตังจ่ายเองนะครับรางวัลก็เป็นลำโพง speaker นะครับ เจ บี แอล ของแท้นะอ่าผมเคยมีอยู่เครื่องหนึ่งหัวเจ๋งนะอ่าเปิดเพลงเปิดเพลงฟังนะครับอันนี้ก็ลุ้นกันนะสามรางวัลครับอันนี้กิจกรรมไทยเท่านั้นนะครับก็กิจกรรมก็ไปกดดูนะถึงวันที่สิบสอง อ่าประมาณนี้ อ่ะต่อมาครับ อ่า Creator Challenge ตรงนี้เมื่อวานเราได้บอกแล้ว เราเพิ่งจะเข้าวงการ TikTok กันนะ ทั้งเพจ Ranger ทั้งจริงๆเพจ Ranger ทางการก็เข้ามาสักพักแล้วผมนี่เพิ่งเข้ามานะ ก็ฝากนะทั้งของเพจทางการด้วยและของผมด้วยนะ ของผม TKrangers underscore channel นะครับ แล้วก็ของเพจ Ranger ทางการนะครับ อันนี้บัญชี TikTok Official นะ at linerangers th อ่ะก็คือ Thailand ครับ คือตอนนี้เหมือนจะประมาณตอนแรกพันสาม อ่ะเมื่อวานผมโปรโมทเนี่ยเห็นขึ้นมาเป็นพันหกเอง ตอนนี้ไม่รู้ละล่าสุดเท่าไหร่นะ ก็เอาถึง ห้าพัน นะ เยอะนะครับ อันนี้เยอะนะ เพื่อนๆนะอ่าพลังแห่ง TikTok นะครับ เข้าไปนะ ติดตามเพจทางการนะอ่า LINE Ranger ไทยตามตามรูปนี้นะครับอ่าส่วนผมก็ TKranger underscore channel นะ ขอฝากติดตามไปด้วยกันอ่ากดกดกันให้ครบนะ ห้าพัน คนนะ เพราะว่าตรงนี้ผมว่าค่อนข้างยากอ่าเวลาถึงวันที่ สิบแปด แต่มันนานนะ ผมว่าโหกว่าจะขึ้นได้ขนาดนี้ ขอนิดนึงไปกว้านมาอ่าใครเล่น TikTok นะเอาไปโพสเอาไปโปรโมทนะ เอามากดติดตามเออติดตามทั้งเพจทางการทั้งของผมนะครับ แล้วก็ Creator Challenge ก็คือใครเล่น TikTok อยู่อ่าทำคลิปนะ อันนี้เป็นกุศลของ TikTok นะ ผมเห็นในคลิปสั้นของเพจ Facebook เนี่ยเขาไม่ได้บอก อันนี้คือเป็นของ TikTok เท่านั้นนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น YouTube แป๊บเดียวถึงอยู่แล้วนะ คือใครก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Line Ranger อะไรก็ได้เกี่ยวกับ Line Ranger ครับ แล้วก็เขาจะมีให้ติด แฮชแท็ก ใช่ไหม แฮชแท็ก คือ Line Ranger แปดห้า ตามนี้เลย Copy ไปวางพิมพ์ตามก็ได้นะครับอ่าคือมันจะแบบว่าพอกดปุ๊บมันจะเห็นว่ามีจำนวนยอดเท่าไหร่นะครับในแฮชแท็กนั้นๆเขาจะนับเป็นยอดวิวรวมนะในแฮชแท็กนั้นๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ห้ามลืมนะ คือทำคลิป Ranger อะไรก็ได้ครับ ช่องอะไรก็ได้นะอ่าของผมก็จะคงร่วมทำไปด้วยนะครับอ่ะมาดูของผมก็ได้ไปดูของคนอื่นก็ได้ ถ้าสมมุติว่าอ่ะเราไม่สะดวกทำมาดูของช่องผมก็ได้นะ TKranger underscore channel นะครับหรือช่องอื่นๆก็ได้นะของ TikTok ครับ เพราะว่าถ้ารวมถึง หนึ่งแสนห้า ครับ อันนี้เขาก็คุยกับผมว่าแสนห้านี่เยอะหรือน้อยไป ผมมองว่า คือถ้าคนไม่เห็นก็ถือว่าน้อยนะอ่าไม่เหมือน YouTube ถ้า YouTube เนี่ยแป๊บเดียวถึงแน่ๆนะครับ แต่นี้คือพอเป็น TikTok เนี่ยผมเริ่มไม่แน่ใจนะ ฉะนั้นอันนี้ต้องมาร่วมมือกันสักนิดหนึ่งนะครับ คือตั๋วเนี่ยมันแจกค่อนข้างจะเยอะอยู่ เออ นะครับ แล้วก็มีตั๋วกาชาปกติด้วยไง อ่า ฉะนั้นห้ามพลาดนะ ตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าเวลาน้อย อ่าเน้นย้ำเลยนะ อ่า สุดท้ายก็นี่ประมาณนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูในเกมกันนิดนึงนะ ก็อย่างที่บอกภารกิจรายวันเก็บบอร์ดก็คือตรงนี้ครับ นี่เก็บบอร์ดก็คือภารกิจรายวันนะ เก็บจนครบนะครับ แล้วก็ภารกิจพิเศษเนี่ยอย่างนี้ผมอ่าได้หนึ่งอันเนี่ยก็สองชิ้นเนี่ย พอไล่ยาวไปเนี่ย นี่ไปสุดที่ ยี่สิบห้า อันก็คือ ยี่สิบห้า วันนะ อ่าตัวเกมไม่ได้แจกจากอันอื่นนะบอร์ดจะมาจากทางนี้เท่านั้นก็คือภารกิจรายวันไอ้บอร์ดก็คือเป็น rune ห้าดาวได้มาปุ๊บย่อยทิ้งเอาคริสตัลได้เลยไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าได้มาปุ๊บเขาจะนับอยู่แล้วอ่าได้มามันไม่ได้ใช้อะไรนะพวกนี้คือทำออกมาเพื่อสะสมสวยงามนะครับใครไม่ใช้ก็ย่อยทิ้งเป็นคริสตัลผมเองก็ไม่เก็บนะเนี่ยฉะนั้นเนี่ยเยอะนะอ่าเดือนนี้ก็ถือว่า เยอะครับหอคอยอัปดงอัปเดตอ่าเรนจง Ranger ครับเดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้นะอ่าในเรื่องของการรีวิวแล้วก็ข้อมูล Ranger วันนี้อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวเป็นการเปิดกาชาตัวกาชานะไม่แน่ใจว่าข้อมูล Ranger จะมาหรือยังนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเอาโอเควันนี้ก็จะเป็นส่วนของกิจกรรมครบรอบแปดปีครึ่งอ่าก็เคลียร์ให้หมดทุกอย่างนะอ่ะน้องๆเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาร่วมกันทำนะในส่วนของกิจกรรมที่มันอาศัยการร่วมมือทำนะครับแล้วก็เป้าหมายถือว่าค่อนข้างจะสูงแล้วก็ระยะเวลาค่อนข้างจะสั้นนะสำคัญสุดคือตรง TikTok เนี่ยผมห่วงมากว่าถึงยาก ห้าพัน คนเนี่ยระยะเวลาประมาณนี้อาจจะผมเชื่อว่าพลังของเพื่อนๆจะช่วยให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะส่วนช่องผมก็ขอเกาะกระแสไปด้วยแล้วกันเออไปติดตาม Ranger นะครับแล้วก็มาติดตาม TKrangers Channel ด้วยนะอ่ะส่วนช่อง YouTube ก็เหมือนเดิมนะลงคลิปกันตามนี้นะครับอ่ะก็กราบขอบคุณทุกคนนะที่เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับเดี๋ยวช่วงปลายเดือนกันยานี้เดี๋ยวเจอกันนะครับอ่ะส่วนคลิประหว่างทางก็เดี๋ยวรอดูนะอ่ะอันนี้นิดนึงรองเท้าเรียวนาเจ็ดดาวนะครับตอนนี้ผมใช้คำว่าเหนื่อย ใช้คำว่าเหนื่อยด้วยความที่ว่าโดยปกติเนี่ยไอ้พวกของแจกพวกนี้มันจะอยู่ในตารางล็อกอินพิเศษแต่คราวนี้ตารางล็อกอินพิเศษมันกลายเป็นตั๋วไปหมดแล้วแล้วก็ในไลฟ์เนี่ยอ่า จี เอ็ม บอกว่า สู้จะสู้ให้ถึงที่สุดแต่ตอนนี้คือมันยังไม่ได้แต่เขาจะสู้ต่อมันยังมีเวลานะสุดท้ายก็รอลุ้นแล้วกันนะครับอ่าส่วนแสงมืดเก่านะครับทางทีมงานเขาจะเห็น plan แค่ช่วงต้นมานะครับเขาก็จะไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนซึ่งตรงนี้ผมเคยบอกโดยตลอดนะว่ามันเป็นแผนที่อยู่ที่ผู้พัฒนาเขาจะใส่มาตอนไหนก็ได้แต่มันตรงรอบของมันเออรอบนี้มันเป็นรอบของแสงมืดเก่าผมก็จะฟันธงเหมือนเดิมว่ามันมาเพียงแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาวันไหนอาจจะมาเป็นสัปดาห์สุดท้ายเลยก็ได้เพราะว่าตอนนี้อ่าตัวเก้าดาวเนี่ยคืออย่างตัวบราวร็อกเนี่ยอ่ามันมีอยู่ในแพ็กเกจอ่ามันมีอยู่ในแพ็กเกจนะครับแล้วก็ลุ้นเอานะอ่าลุ้นเอานะครับอ่ามันจะมีแพ็กเกจ Ranger เก้าดาวไม่มี collabo นะไม่มี collabo นะก็อย่างที่บอกนะว่าติดลิขสิทธิ์นะครับก็จะมีแค่ตัวอ่าปกติกับตัวแสงมืดนะครับที่ทำเป็นเก้าดาวได้อันนี้ก็ไปลุ้นกันนะคือ เกมคงให้เราไปลุ้นตรงนี้ก่อนผมคิดว่าแสงมืดเก่าน่าจะมาช้าอ่าแต่ถ้าเกิดมาก็มีโอกาสเป็นบราวร็อกนะผมไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะเห็นบอกทีมงานก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ครับผมผมใช้การเดานะครับว่าถ้าตัวเกมอยากจะขายก็อาจจะมีโอกาสมาได้ในสัปดาห์สุดท้ายอ่ะฉะนั้นเนี่ยก็รอลุ้นแล้วกันสำหรับคนที่อยากได้บราวร็อกนะครับเพราะว่าถือว่าค่อนข้างจะโหดอ่ะส่วน Ranger ตัวใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปถัดไปนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้อ่ะก็สู้ๆนะแล้วก็กราบขอบคุณอีกครั้งนึงนะครับเอานี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ